จางเข้มก็อย่าว่ากัน
สบายดีพี่น้อง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี
อืม
มามาพ่อแม่
สบายดีพี่
สบายดี
พี่น้อง
น้องกินตำบักหุ่งเด้อ
ตำมะฮุงแซ่บๆครับ
พอสร้างลงมือเองพี่น้องเอ้ยจักสิจางสิเข้ม
ตำบักหุ่งคุยกับแป้งอีกแล้วพี่น้องหลายมื้อเรียนติดพี่น้องเอ้ย
นี่ตัวน้อยๆข่อย
เออตอนนั้นแหละขักเลย
พยัน
เออข่อยก็ว่า
ห้านะคันตำลายเลยห้ามบ่อยาก
สบายดีพี่น้อง กินตำบักหุ่งก่อน
เอ้ยน้องมาพี่น้องแต่ละคนมีแต่ตำบักหุ่ง
เสียงหยำมานะ
ตาแซ่บใช่เนาะยัง
ต้อนรับกับคุยกับแป้ง
บ่แซ่บ
นาง
เนาะพี่น้อง
คือว่านนี่
สร้างเป็นตาแซ่บแท้
บ่
เมื่อไปเมื่อวานนี้อาเตี้ยบ่ตำ
เออ
แซ่บไปเลยอันนี้บ่แซ่บ
กินได้จะบอก
ๆเออ
จางบ่แซ่บ
กินมันแป้ง
กิน
จาง
จางบ่
เขานะเอามาหาอันเอื้อยนะกว่าลูก
ห้าเป็นคนกินอะไรนะห้าว่าเค็ม
เพื่อนนี่เด้อก็
อืม
นี่เอื้อยอันนี้เด้เอื้อยแซงนี่
กินมึงดูจางอยู่เอื้อย
มึงไปเอา
พอดีละ
ห่วยกินรถได้
กินน้ำกันกินน้ำกัน
เอาติ๊บเขา
ปากนั่นน่ะแค่ขั้นเจ็บแนวใด
แซ่บแซ่บ
มีแต่กระแป้งอย่างเดียวเนาะพี่น้องคุยกัน
บ่จาง
บ่จางบ่
แซ่บแซ่บ
อืม
ห้าน่ะอยากเข้มเฮาน่ะ
เออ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 
น่ะปากเดียวกันเห็นบ่เจ้ากับข่อยน่ะข่อยน่ะอยากเข้มข่อยน่ะ
กินตำบักหุ่งเด้อลุงเอ้ย
มาเด้อมาเด้อผู้โชคอ่ะ
เด้อกินตำบักหุ่งเด้อ
เรียกเอื้อยติ๊บเขานะ
เป็นตาแซ่บอยู่ได้
กินบ่อีละเผ็ดนะ
นะสิได้กินกับแป้งปีนี้เนาะ
กินบ่ตัวนี้ อืม
อืมก็จะหันเลยลูก
คือบอกสองจานยุบไปพุ่นในร้อย
ใช่
ตำบักหุ่ง
อยู่ไปทางไหน
แป้งข้าวแป้งยุบไปที่โต๊ะพุ่นแล้วเออ
อืม ไปนี้ละ
อ่ะอุ้ยเขานี่กับปันตังเลย
เออ
อืม
ก็ตัวใหญ่แค่กระแป้งอยู่เพื่อนทำมีอยู่เดียวนี่ของมีแต่ตัวน้อย
เอาเย็นเลย
มันตัวใหญ่มันบอกเนาะ
อยู่เพื่อนมีอยู่ตัวน้อย
น้อยนะครับ
ตัวน้อย
อากินสวยเลย
อืมกินไปโตโลดตัวหน่อยนะตัวน้อยๆนะ
แม่น
กิน
ทำทำมันแข็งแห้งเดี๋ยวนี้
ขนาดไข่มันนะ
ข้าว
ถ้าจิมาเอามาบัดเกิด
มามาพี่
มากับสิได้กิน
มาแส
น้องแซ่บๆนำกันอีกแล้วมื้อนี้
กับตำมะฮุงปีนี้นะ คันบ่มาในครอบครัวนี่ก็คือสิบ่ได้กิน
สบายดีพี่น้องกินข้าว
แช่นี่เฮิงอยู่บ่นอกของห้ามีแต่ต้นนี่น้อย
ตำมะฮุงแปลกๆอยู่ดีมีแห้ง
อืม ไม่แต่เอื้อยแต่น้องเลยแล้วมาจอบพ่อใหญ่พ่อใหญ่ตัวนี้
สบาย
บ่สบายนะนอนไปจูดอยู่
เอาหอนท้องเด้อ
กินข้าวเอ้าโจ๊กไปอีกแน่นี่ข้าวนี่
โอ้ย เข้า โอ้ยหิบกินซอยกันเนี่ยกว่าไปกะ
เออซอยกันแน่
ว่าให้ลูกแล้วเป็นกองแล้วกินแบบนี้แล้วกันยังเลย
ปลาตัว
นี่เนี่ยเฮาก็กินแบบนี้อืม
บ่เออ
ห้ากัน
บ่
กินจังซี่แหล้วเฮ้ยมันจะแซ่บ
มาจากหมู่พระเฮ็ดช่วย
อืม
ยุบแล้วแล้วเฮ้ยไปหอยตัวยุบยุบโล
อืม
บ่คือกระปูดอกมันบ่เข้า
อืม
อ้าลูกหลานบ่ได้ใส่อันอันนั้นสมบ่ได้นอนปลาโตเลยบ่
เทน้ำเกลืออยู่เนาะ
แช่แช่จนมันดำมาใส่นี่
เพราะว่าขานี่
อืมเชียงหยำหา
เสียงยามแต่ละคนพี่น้องเอ้ยผู้ใดอันใส่แข
มีแม่ได้ทั้งของ
ตัวนี้ออกเข้มๆตัวดำมันออกเข้ม
วปลอมนี่ก็ กินบ่ได้พี่น้อง
มากินบาดได้ก็คือเค็มแห้งเนาะเฮ้ยเนาะ
ตำหงนะ
อืม
ไม่จะถือกระแป้งเข้มบ่
โอ้ยอย่าว่าแม่น
มาเตะอีหลาย
บ่มี
แป้ง
มันมีกระแป้งเข้มตัวหนึ่งนะเข้มแห้งสองหนึ่ง
กระแป้งดอง
โอ้แม่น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 
มันก็เหมาะบ่เป็นได้ตัวเองนะคัด
ตัวตัวบ่มีตีนน่ะนั่นนั่น
เออ
กะหมาก
นี่ตัวนี้เข้มขนาดนี้
เออ
โอ้เฮาสิกินแนวนี้แหละจ้ะเฮ้ยเค็ม
เข้มอันนี้
ถ้าตัวมีตีนยาวน่ะบ่เข้ม
ตัวนี้เข้มกว่ากินน่ะ
เขาดอง
เมื่อเราจะไปเอากระแป้งบ่ดองมาให้อยู่เพื่อนเฮาเขาจะไปแสบป่ะ
บ่
กินแล้วนะร้อยนี่ก็กินแล้วนะอย่าไปกระยา
อยู่ตัวเนาะ
มันเบิดซะก่อน
อย่าไปอืม
โอ้ยอันนี้กินหลายเทื่อบ่
กินแล้วนะ
แม่กินได้เถื่อ
แม่นสิมีอันนั้นเนาะพี่น้องมาอีกอะตามสู่
ตัวแห่งตำ
เดี๋ยวผู้คนมา
พี่น้องกินนี่ก็แซ่บอยู่ดอก
อุ้ยเข้มนี่ตัวนี้ อืม
มันอยู่นำกันบ่น้ำเค็มเลย
เข้มจนแหกคอ
ชวนเลยเผาชวน
เออเออกินแล้วเท้า
เออแม่เนาะ
ชวนโลดเละ
อืม
ด้วยสิถือตัวเข้ม
กิโล
อืมนี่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 ตัวนี้
เฮากินแล้วเฮาก็เข้ามา
ตัวดำดำนี่เด้อเอื้อย
ย่างมาเอาชวนลูกเฮากินอัน
อืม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 
ลูกมาได้บ่ห้อยเหลือ
อืมอืม เราจะกินตัวนี้จนแหงที่เงี้ยปั่น โอ้
เข้ม
อืมเข้มมีตัวเข้มอยู่
อืมตีนมาแล้วจ้ะตีนมาแล้วจ้ะ
อืมพอแล้วกันเข้มคือกันนี่นี่เบิ่ง
อืม ฮาเต้ก็กินตัวดำๆแต่ละเฮ้ย
ใช้ตู้เข้มกับมาตี
นะจ๊ะ
ในตู้ได้ก็ยังหลายถุง
อืมที่มังเดินนี่ทำไมยังพูดจักรสชาติเข้ม
มันมีตัวดองเลยพี่น้อง
โอ้ยตื่นเด้
โอ้ไปงมเข้าไปโหลดหน่วยๆบ่ควัน
แม่น
เออ
เออลงงมอยู่คลอง
อิ่มแล้ว อีหล่าอยากกินน้ำบ่นั่นได้น้ำนั่นนั่นน่ะ
คันลูกบ่ไปทำงานก็สิได้กินอยู่ดอกถ้าไปทำงานนั่นแหละบ่มีผู้หากิน
อืม แม่นนะนะ
บ่กินได้แม่
ลงอีกบ่เนี่ย
แม่กินน่ะ
เออกินกินก่อนแล้ว กินคู่มื้อไปเอ้ย
กูมือเสาแรงกลางคืน
อืม
ตั้งแต่ไปงมกระแป้งเริ่มไปงมกระแป้งตำบักหุ่งเรียนติด
อืม
แม่นแล้วนะ
บ้านเพิ่นบ่ได้มีนะ
บ่มีแล้วมีแต่เขาอันนั้นไหน
บ่มี
แม่น
มีแต่
เขา
มันรู้พวกยังมัน
กระปูมี
แซ่
หลายนะ
แต่กระปูอันหยังเขาห้องกระปู
อืม
กับผู้ขี้เล็ก
อันเออ
กับปูแดง ปูขี้เหล็ก
กระปูอันหินกระปูขี้เหล็กนะ
ปูหิน
โตคือกันนี่แล้วกับอันนี้
ปู ปูดำๆตรงไปเป
โอ้บ่อนหาเอานั่นเนาะ
เออ
อืมนี่สดอยู่นี่
อย่ากิน อืมอย่ากินอัน
คันเว้าแซ่บมันกระปูนี่แซ่บกว่ากระแป้งได้กินกระตำหู
อืม
เออ
เพราะว่าอะไรห้าว่ากระปูแซ่บกว่ากระแป้ง
บ่เฮาแซ่บกระเปง
บ่
อืม
มันหมากคนละอย่าง
อืมเฮาก็ว่า เฮากับปูมันปวดหัวเอออยากข้าวอยากนั่นน่ะ
มันจะคาว
แต่ว่ามันขาว มันล้างสะอาด ไปนางหลังนะเขากินหอดอัน น้ำมันมันก็แซ่บ
อืม
อืม
กินนะฮะ
ปะแป้งนี่
บ่กระแป้งคือกันปูคือกันเขากิน
ไปหลังนะ
อ่ะ
อืม
เขากินแต่แต่อ่อนมันค่ะ
ไอ้ว่าเป็นเหลือมือแค้นนกละ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตัวนี้หักฟอง
ไปงม
มันมีเข้มจะแอะตัวนี้ ไข่
อ๋อ
อืม
กับอุ้งตุ่งตุ่งค่ะ
อืม
แต่ใหม่บ่
เว้ย
อืมมีแต่ต้มผัก
อืม ใหม่พร้อมเดียวกันเบิด
ตัวเฮ็ดยังตัวไปใส่ตู้เย็นแม่
ข่อย ข่อยใส่ตู้เย็นข่อยบ่มักดองข่อย
เออ
อืม
อืม
แม่นความ
แม่นกว่ามึง
โตกับไปงม
โตนะไปงม
ไป
ไปเบิดสามเบิดสี่
แข็งแล้วบ่จักนี่ ใส่น้ำจักหน่อยมันกัอันนั้นดอก
ไป อันนั้นมากอะ
ยาแล้วควัน
อย่าแล้ว
สุเพิ่นไปเมื่อใดแล้วเฮาจังมานะเฮามาโลดแม่เฒ่าน่ะจนสิเป็นลม
ตั้มใจกระปุ้นบ่
อืม
อืม
จะพอจัง
อืมเขาจะมาหมัก
จักอยู่บ่มักอยากตำ <laughs> อำแบบว่าเฮาตำกับปุ่นล่ะพะอยากก็เอากับปุ่น
เออ
อืมเอาปุ่น
คุยนะ
อืม
พูด
เออนั่นน่ะ ตำปนกันน่ะผู้บ่มักผัดว่าบ่แซ่บ
อืม อืม
คือเฮาก็พอปานนั้นดอกเฒ่ามาให้กินหยังก็บ่คือเขาเจ้า
อืม
หนุ่มน้อย
โอ้ยยอมเขาเออ
ตัวใหม่คือสิคักเนาะ
เออ
เสียงกระรอบกระรอบ
ได้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งสิลองมือก่อนตัวใหม่นี่
ตัวก่อนมันอยากกัน
เข้ม
อย่าเข้ม
เข้ม
อ่า
อืม แซ่บเฮ้ยตัวใหม่
อืม
ของสุดน่ะ
ลองสด มันบ่ได้ตายฮะเดี๋ยวต้องผิด
อืม
มันตัวนี้นะปะโทษ เข้มนะตัวนี้เขากินมาแล้ว
เขาดองแม่เนาะ
อืม
ขึ้นเขาได้เคยหอนท้องนะ
เออ
ยังลูก ไปป่ะพี่จะมือแคน
แม่งห้ำก็บ่กิน
เบิดได้
กินเหรอนะ
มาเย็นมือแล้วขึ้นเนี่ย เต่าในบ้านขึ้น มาเจ็บ
มาหิมาหิมา ตำมะฮุงแซ่บๆนี่
มามาตำหง
มามามา
กินแซ่บๆนี่
เดี๋ยวมาลูกหลานตำหงลูก
เพราะว่าเขาเลือกไว้แต่ตัวน้อยมัน
เออเลือกพอดีแบบก็ยุบ
อืม
อืม
ลง
อืมเขากินจัง
มันมีแต่ตัวน้อยเดียวเลย
เออเออ
อืม
มันต้นนี้คือดำแท้
มันกับแป้งนะเพื่อนชุ่มเธอเนี่ยได้นี่กับแป้งมาแต่เพื่อนเต้งตัวแบบใสๆนี่มันกินนะมันแบบ
บ่ได้ใส่ตู้เย็นอันบ่ได้ใส่ช่องผิดบ่
ใช่หาเขาแส่น้ำปลาเหมือนนะ
แล้วน้ำปลาเมื่อไหร่
ผสมกันหน่อยเด้
อันเออมาโลโตอัน
อืมตัวเข้มตัวบกเข้มเดี๋ยวพากันกินตามหมูพากันถ่วงกันเข้มเข้ม
แสดงว่ามันมี
มีตัวเค็มตัวบ่เค็ม
กับปนกัน
มันมีถุงหนึ่งเด้มีตัวเข้มนำ ตัวถอปนกันอยู่นะ
เหนียวเขาได้ห้าวเด้
อืมเนี่ยเขากินคำหนึ่งก็เขา
เข้าบาดนี้
เราเย็น
อ๋อนี่บ่ได้
อืม
บ่เอาหนึ่งอีกเด้อข้าวเด้อ
เขาว่าบ่มีเขาเย็นก็คือ
มันหนึ่งบ่ได้
เนี่ยตัวเข้ม
เขาเย็นแหน่เป็ดประมาณอันให้เป็ดกับอันไก่
คันหนึ่งอีกบาดมันนะ
อืม
อืม
มันเป็นไก่เดี๋ยวมันบ่มีเย็น
ยำจิ้ว
อืม
เขาก็ได้
นะจกไปอือ
เขาเย็นแล้วมันอุ่นยาก
ก็มาเอื้อยนะ
เออเออ
เออแต่ให้เป็ดให้ไก่
มันเหนียวมันกินบ่ได้เฮ้อ
อืม
ได้เทื่อหนึ่งเทื่อสองบ่อุ่นแล้ว
แม่ ไปกินยังนี่แล้ว
เอาข้าวบ่
อยากจะกิน
อืม
ไปจับมัน
คนมากินข้าวใหม่แล้วคนกินข้าวเก่าเอาข้าวไหมเฮา
ธรรมดาเฮานี่ได้ เขาเฮาเขาเก่า
เก่าๆก็ได้คืองามแต่ห้องปัจจุบันนั่นแดงนี่อยู่
อีลา อีลาจะกิน น้ำ เลยได้เหรอ
เอาเก่าคอยบันเฮงก็จะเรื่องอยู่โอ้โห
เออเรื่องห้องปัจจุบันกัน
น้องได้เหรอ
น้องไผ มาให้เราลูก
คอยมันโมเมนเก่าธรรมดา
ให้เอื้อย
ต้องกินเอามากินรู้อยู่ก่อนมั้ง
มันเก่าแต่กวนนี้ผม
อืม
อันนี้
ยัง
อืม อืม
น้องที่หลอดนี่
อืมเอาไปไปไป
เอาโลด
มันบ่กินข้าวใหม่ว่ามันกินข้าวเก่า
เฮาน่ะ
เฮาบ่มีข้าวใหม่ได้
บ่ได้เห็นหน้าเด้
ต้องไปบ่เห็นนะ
ปีนี้บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพ่อพี่น้อง
ยังขาวมาก
อัน
ให้แม่ป้อน
คาหน้าเขาเขาพันไห
ของป้าชวนน่ะเรื่องเนาะป้าชวน เออ
อันบ่แม่นคาหน้าดอก
ฮะ
ขาเขายืมกินเขาบ่ได้น่ะไห
อืม
ถ้าดังไพ่ปะอันทาปลาแหลหมอดอีกเลย
ห้อยเขาแนวเมื่อฮอดแล้วก็บ่แม่นสิอยาก
กินบ่ได้แบบนี้
พักยังน้อยสิกินกับใดเนาะมามา
ผักกระถินผักอีเลิศ
พอแล้วนะ
ขิงบอกขิงไม่ใช่
เออขิงคัก
เออจริงแล้วมันขาดตำหู
ทิ้งพักแปะเลย
ตัวเฮากับแป้
เออผักแป้นก็มี
มึงกินรถ
เออขอเงินผมปัดปูเลื่อนแล้วสิทานขิง
อืมเบิดจ้ะ
หมดละ
เขาตัดถิเบิดล่ะ
ตัดแล้ว
เขาเจ้าบ่กินเด้
จะบอกกิน
มีแต่อันงามๆ
โอ้ยเนาะ
ผักขิงนี่
ทิ้ง
อ้าวกินแล้วแซ่กินกระตำ
แม่น
ตัดแล้วมันแก่เด้มันแก่แล้วตัดออก
หูก็ดีท้อง เออเขาจะปลูกหลายเนาะ
อืม
อืมบ่ว่าขนาดถูกลง เราต้องเอาเลย อืมแค่
ก็นั่นแหละ
มาเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องป๊าดโธ่
อืมก็พี่น้องเอ้ยแซ่บเด้อ
เป็นตาแซ่บได้
ตำบักหุ่งกินกับข้าวปูแม่น้ำคอง
กระแป้ง
กับแป้ง
น้ำของ
แซ่บอยู่ดีไม่แห้งโซ่กะให้เศร้าซาบาทนี่
ถ้ากระเด้าบ่แหลมไหมเนาะ
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้วฮะตรงนี้แหละ
กินข้าวผักกะเดามันก็ขมแล้วเนาะ
อืม
<laughs>
ไปกินอยู่คลองเราแซ่บเลย
ตัวปลาเขากินอยู่ของอ่ะ
อืม
แซ่บเลย
เจ้าผักอีหยังอีหยามากินน่ะแซ่บ
กินข้าวอยู่โคกก็แซ่บ
ก็จำอันจำแจว
เอาเขากิน
พูดจำหุง
กี่เขาอิ่มมากคืออยากมาห้อยเรือไปลูกก็ได้มาหา
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องบ่ควรเองก็สิได้ลาคลิป
แล้วอีหยังไปละ มุกขมองอีฟอยังนั้นหนึ่งกำลังจะไปละหนึ่ง
ไปแต่เพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ก่อนอื่นก็ต้องฝากพี่ฝากน้องเนาะ
มันโตอยู่มันก็ยังอยู่
เข้ามากดไลค์แล้วก็กดแชร์พ่อแม่พี่น้องกดติดตามช่องบ่าวขวัญบ้านนาพ้อกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายด
เอามาเมียนให้แน่ลูก นั่น
บายดี พี่น้อง